ภาพหนูไม่มีอะไรเลยเนี่ย
แม่คะเอ่อลูกสาวแม่เนี่ยกับลูกเขยเนี่ยคบหาดูใจกันมานานหรือยังคะ
เขาอยู่กันมานานแล้วนะสิบกว่าปีแล้วล่ะ
อืมเขามีลูกด้วยกันกี่คนคะ
สามคน
อืม แล้วแม่รู้ไหมว่าสาเหตุที่เขาทะเลาะกันจนพี่ผู้หญิงหนีไปเนี่ยเป็นเพราะอะไร
แม่เพิ่งมารู้ทีหลังที่ว่าเขาไปเนี่ยคือแฟนเขามาพูดบอกว่าเหมือนกับว่าเขาอะ เล่นเกมแชทกับคนในเกมแล้วก็ติด ติดโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยแหละก็เพิ่งมาเป็นพักหลังที่ว่าเขาออกงานมาได้สี่เดือนนี่แหละ
อืม อืม
ลูกสาวเมื่อก่อนก็ทำงาน
อืม
ก็ออกมาเลี้ยง
เขาออกมาเลี้ยงลูกเหรอคะ
ใช่เพราะว่าตัวเล็กไม่มีคนดู
อ๋อค่ะแล้วเขาติดโซเชียลจริงไหมคะ
แม่ไม่ได้อยู่กับเขานะแม่ก็เลยไม่รู้ไงแม่ไม่รู้ว่าจริงไม่จริง
อืม อืม
เพราะช่วงเวลาที่เขามาอยู่เนี่ย ส่วนมากเขาก็อยู่กับแม่กลางวันเนี่ยช่วยแม่ขายของช่วยอะไรแม่ก็ไม่เห็นเขาอะไรนะ
อืม
อืมกลางคืนก็พอมืดมาเขาก็เอาลูกขึ้นนอนแล้วแม่ก็ไม่รู้แล้วตอนนั้นแต่ไอ้ช่วงที่เขาอยู่กับบ้านเนี่ยแม่ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะ
อืม อืมแล้วแม่รู้ไหมคะว่าเอ่อลูกสาวแม่กับลูกเขยเนี่ยเขาทะเลาะกันบ่อยมากไหม เคยมีปากเสียงรุนแรงกันไหมคะ
ลูกสาวไม่ค่อยเล่าให้ฟังอ่ะมีที่ว่าพักหลังๆเนี่ยที่ว่ามีลงไม้ลงมือเนี่ย ลงไม้ลงมือกัน บ่อยๆอะไร ก็อาจจะมาจากเรื่องหึงหวงเนี่ยนะ
อืม
แต่เมื่อก่อนๆก็ไม่เห็นไม่ค่อยเล่าอะไรให้ฟังอ่ะลูกอ่ะคือไม่พูดอ่ะ
อืม แล้วตอนนี้แม่รู้ไหมคะว่าอ่าลูกสาวแม่เนี่ยไปอยู่ที่ไหน
แม่ยังไม่รู้เลยคือเขายังไม่ติดต่อมา แม่ก็อยากรู้เหมือนกันน่ะเพราะว่าแม่ก็เป็นห่วงเขา แต่แม่คิด
แล้วแม่เป็นห่วงเป็นห่วงหลานไหมคะเพราะว่าเขาไปกับหลานด้วยใช่ไหม
ห่วงสิห่วงทั้งคู่แหละแต่ว่าแม่คิดว่าเขาคิดดีแล้วอ่ะเขาคงมีทางไปเขาถึงไปนะ
อืม
เขาต้องมีที่อ่ะ
ใช่ไหมเขาต้องปลอดภัยใช่ไหมคะแม่
ใช่
แล้วเอ่อถ้าสมมุติว่าพี่ลูกสาวแม่เนี่ยเขากลับมาเนี่ยแม่ยังอยากให้เขาอยู่อยู่กินกับสามีอยู่กับลูกเขยอย่างแบบนี้ไหมคะ ยังอยากให้คบกันกันต่ออยู่ไหม
โห ถ้า ถ้าเป็นเราเราจะอยากไหมอ่ะ
อื
ถ้ากลับไปคือคนเรามันเริ่มระหองระแหงเริ่มไม่ไว้ใจกันมันก็จะต้องมีปัญหากันไปเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ
เอะอะก็ทุบตีแม่เคยบอกแล้วนะว่าถ้าเลี้ยงไม่ไหวก็เอากลับมา
อืม
ลูกแม่หลานแม่แม่เลี้ยงได้
อืม เขาเลี้ยง หมายถึงว่าเขาอยู่กับลูก ก็คือเลี้ยงกันเอง สองคนผัวเมีย ก็คือเลี้ยงหลานทั้ง สาม คนเองเลยใช่ไหม?
ใช่ใช่
อืม ค่ะ แม่อยากฝากอะไร บอกอะไรกับลูกเขยแม่บ้างไหมคะ กับเรื่อง กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กับข่าวที่ออกไป กับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แม่ก็อยากบอกให้คือใจเย็นๆตอนที่มาตามหาน่ะเรื่องมันก็ประมาณวันที่เจ็ดเนาะแม่ก็บอกแล้วบอกว่า ให้เอกใจเย็นๆนะเพราะว่า เราทำอะไรไม่ได้ต้องรอเขาติดต่อกลับมาเพราะแม่ก็ไม่รู้จริงๆว่าอยู่ไหน เพราะว่าเขาอ่ะ ก็มีเงินมีเงินมีทองแม่ไปบ้างเหมือนกันเพราะเขาก็มาอยู่กับแม่ใช่ไหม คือถ้าเขายังไม่เดือดร้อนเขาก็ยังไม่ติดต่อมา
อืม
แม่ก็บอกเขาอย่างนี้นะคือแบบให้เรา รอ
อืม
แต่ไม่รู้อ่ะเขาทำไมถึงอย่างนี้ก็ไม่รู้
อืม
แล้วก็ไปอย่างเงี้ยคือ คือเขาถูกเขาก็ไม่คงอยากไม่อยากกลับไปอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
แล้วแม่เสียใจไหมคะ ที่เขาไปให้ข่าวว่าแบบเหมือน เหมือนลูกแม่ติด Social มีการคุยกับคนนู้นคนนี้ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อันนี้แม่ก็ไม่รู้ความจริงนะ แต่ก็คือถ้าลูกแม่ไม่ดีอ่ะ ก็ส่งคืนสิ
อืม
ไม่มีสิทธิ์ไปทุบตี
อืมคือ
ใช่ไหม
คือแม่คิดว่าสาเหตุที่ ที่ลูกสาวหนีไปเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเรื่องมีการลงไม้ลงมือกันก่อนหน้านี้ด้วย ถูกต้องไหมคะ?
ใช่
อืม
อันนี้แม่พูดเรื่องแบบความจริงที่แม่รู้จากจากลูกสาวนะไม่ได้เข้าข้างใครนะ
อืม ลูกเรายังไงเราก็รักเนาะแม่เนาะ
ใช่ คือถ้าอยู่กันไประหองระแหงเดี๋ยวก็ตีกันอีก
อืม
เลิกกันน่ะเลิกกันอยู่กันไม่ได้จริงๆก็เลิกกันแต่ก็เลิกกันดีๆเรื่องลูกเรื่องเต้าก็จัดการซะแบ่งกันใครจะดูแลยังไงออกค่าใช้จ่ายยังไงก็เคยไปคุยกับเขาที่บ้านนะก่อนที่ก่อนที่เขาจะเอาเอาลูกสาวมาส่งอ่ะ
อืม
เขาก็พูดบอกว่าเดี๋ยวให้เขาตกลงกันให้ดีก่อนนะแม่ถ้าเลิกกันยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเอกเอามาส่งที่บ้าน
อืม
แล้วเขาก็เอามาส่งที่บ้านแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ เขาก็ไม่ไม่รอไม่ยอมเลิกอ่ะ ไม่อยากให้ มาตามกลับ ตามโทรศัพท์เนี่ยไลน์โทรด่าโทรจิกอะไรทุกวี่ทุกวันอ่ะนะ
อืม คือก่อนที่จะหายไป
คือ
คือ คือตัวลูกเขยเนี่ยเอาลูกสาวแม่กลับมาส่งให้ที่บ้าน
ใช่ก็คือเลิกกันใช่ก็บอกว่าเลิกกันแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำอย่างที่พูด
ที่นี่ อ๋อ แต่ก็คือยังไม่ยอมเลิก ก็คือรังควาน โทรหา โทรจิกทุกวัน
ใช่ ใช่
อ๋อ จนมาเกิดเรื่องนี้ใช่ไหมคะ?
ใช่จนจน คืนที่เขาจะหนีเนี่ย เหมือนกลางวันเนี่ยลูกสาวก็โทรมาคุยแล้วเขาโทรมาว่าพรุ่งนี้จะมานัดรับกลับไป
อืม
เขาก็ร้องห่มร้องไห้ ไม่อยากกลับใครมันจะอยากกลับไปโดนตีอ่ะ
แล้วที่ว่ามีเรื่องแบบทุบตีเนี่ยคือช่วงหลังจากที่เอามาส่งบ้านแม่หรือไหมหรือว่าก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้น
อ๋อ
ก่อนหน้านั้น เขาก็ตีนะคุณลูกสาวบอกเนี่ยตาเบียร์ยังเป็นแบบเหมือนเห็นแสงอะไรแวบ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 อยู่เลย เนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับเขาบอกว่าในวันพุธครับ
อืม
ครับครับ
แม่ก็ไม่อยากให้เขากลับมาคบกันแล้วเนาะแม่เนาะ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกใช่ไหม กลับมาแม่ว่าคงหนักกว่าเดิมมันคงเอาตายเลยแหละ
อืม
ล่าสุดนี่ก็ มีปืนมาขู่ด้วยนะ
อืม
ตอนมารับมารับออกไปกินข้าวอ่ะก็โชว์ปืนให้ลูกสาวดู
ล่าสุดยังไงนะคะแม่
ก็ล่าสุดวันที่ว่าเขาจะมารับลูกสาวกับ ลูกเขาออกไปกินข้าวอ่ะนะ กลับมาลูกก็เล่าให้ฟังว่ามันมีปืนมาด้วย
อืม
มันบอกว่าถ้าไม่กลับอ่ะเดี๋ยวมันจะจัดการให้หมดอ่ะใครเข้ามาเกี่ยวอ่ะ
อืม แม่กลัวตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่และแหมคนเห็นอย่างนี้ใครจะกลับไปอยู่กับเขาล่ะเกิดมันโป้งป้างมาวันไหนก็ตายไม่รู้เรื่องใช่ไหม
อืม อืม เข้าใจ
แม่ก็ไม่พูดนะไม่พูดคือไม่เคยไปให้ข่าวไม่เคยที่จะไปบอกตำรวจไปอะไรเลยนะ
อืม
บอกโอ้ถึงขั้นนี้เลยเหรอมีปงมีปืนมาเลยใช่เหรอ
เราก็ไม่อยากให้ลูกเรากลับไปอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ